KruBird ถามก่อนว่าคำว่า outreach คิดว่าเป็นคำนามหรือเป็น verb หรือเป็น adjective กันแน่ ให้ลองเดา อ่ะใบ้ใบ้เหมือนไม่ใบ้นิดนึง reach ปกติเป็น verb ใช่ไหมแปลว่า เอื้อม หรือเดินไปถึงอะไรแบบเนี้ย outreach น่าจะเป็นอะไร verb ค่ะ แต่ไม่ใช่นะฮะ ปกติแล้วเนี่ย outreach เขาจะใช้ในรูปคำนามฮะ มันจะแปลว่า ความช่วยเหลือ การให้ความช่วยเหลือแก่คนกลุ่มหนึ่งที่เขาอาจจะประสบปัญหาหรือขาดแคลนอะไรบางอย่างแบบนี้ ข้อนี้ดูจากโจทย์ฮะ ช่องว่างเนี่ยอยู่หน้าคำนามคือคำว่าโปรแกรม แล้วด้านหน้าก็มีคำนามอีกคือ community แล้วก็มี the แล้วใช่ไหมเฮ้ยคำนามซ้อนคำนามได้เลย KruBird คำนามซ้อนคำนามได้ เขาเรียกว่าคำประสม ยกตัวอย่างง่ายๆก่อน เช่นคำว่า water usage มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าการใช้น้ำ เป็นคำนามทั้งคู่เลย usage การใช้ก็คำนาม water น้ำก็คำนามนี่ ในที่นี้นะฮะคำว่า water จะทำหน้าที่เป็น adjective ชั่วคราว ขยายคำนามคือคำว่า usage ที่ตามหลังมาเหมือนอะไรบินมาชน ที่ตามหลังมานะฮะเขาเรียกว่าคำผสม แล้วผสมซ้อนกัน สามคำได้ไหมได้ไหมคิดว่า ได้นะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น fire alarm system fire ที่แปลว่าไฟอ่ะ เดี๋ยวเขียนตัวพิมพ์เล็กดีกว่า fire ที่แปลว่าไฟ alarm ที่แปลว่าสัญญาณเตือนฮะ system แปลว่าระบบ เป็นคำนามหมดเลย ซ้อนกัน สามคำก็ได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าฝรั่งเขาใช้ไหม ถ้าฝรั่งไม่ใช้ อย่าไปแต่งเองนะ ต้องดูฝรั่งเป็นหลักเลยนะฮะ ทีเนี้ยในในช่องว่างเนี่ย คือเรารู้แล้วแหละว่า outreach เป็นคำนามใช่ไหม ก็กลายเป็นว่ามีคำนาม สามคำ แสดงว่าเป็นคำผสม โดยที่ community แล้วก็ outreach ตรงช่องว่างเนี้ยทำหน้าที่เป็นอะไรชั่วคราวนะ เป็น adjective ชั่วคราว ขยายคำนามคือโปรแกรมเป็นหลักนะครับ ให้จำทริคนิดหนึ่งว่า ถ้าเกิดเราเอาคำนามมาทำเป็น adjective เนี่ย เขาไม่เติม s นะ ปกติแล้วอะ b boy ผิดไปเลย เพราะเผลอเติม s มาให้ใช่ไหม C cat กับ D dog ก็ผิด KruBird แล้วจะผิดได้ไง เพราะว่าหนูเคยเห็นนะว่า adjective บางตัว อาจจะลงท้ายด้วย ed หรือ ing ก็มีไม่ใช่หรอ แต่ไม่ใช่ในกรณีนี้นะ กรณีเนี้ยมันคือคำผสม เป็นการเอาคำนามมาทำให้เป็น adjective ชั่วคราว ดังนั้นโดยปกติไม่ต้องเติมอะไร ใช้คำนั้นไปเลยอะอย่าง water ก็ water ไปเลย fire ก็ fire alarm ก็ alarm ไปเลย ตอบเป็นข้อ an ฮะ เดี๋ยวแปลให้ฟังนะครับ เขาบอกว่า despite initial public skepticism คำนี้เคยสอนไปแล้วด้วย ไม่รู้ปีที่แล้วติดตาม KruBird หรือเปล่า มันแปลว่าความสงสัย ความคลางแคลงใจ The Community Outreach Program successfully reduced local crime rates. Crime แปลว่าอาชญากรรมฮะ Crime อาชญากรรม by forty-five percent through innovative peer mentoring initiatives. Initiatives มันแปลว่าโครงการที่คิดริเริ่มขึ้นมา Mentor ปกติเป็น verb แปลว่าให้คำแนะนำ แต่เนี้ยเป็น adjective นะฮะ ที่ให้คำแนะนำ Peer เป็นคำนามนะปกติ แต่ในที่เนี้ยเป็น adjective ชั่วคราว มันแปลว่าเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมงานอะไรแบบเนี้ย Innovative คือที่สร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ เขาบอกว่าแม้ว่าจะมีความแคลงแคลงใจ ไม่ใช่คลองแคลง แม้ว่าจะมีความคลางแคลงใจของสาธารณชนในช่วงแรก แต่โครงการที่ความช่วยเหลือชุมชนในท้องถิ่นแห่งนั้นเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จในในอะไรฮะ ในการลดอัตราการเกิดอาชญากรรมในท้องถิ่นนั้นได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ผ่านโครงการการให้คำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อนอะแบบ peer เพื่อนช่วยเพื่อนที่แปลกใหม่ฮะ ตอบเป็นข้อ เอ เอ็น อย่าลืมนะ outreach เป็นอะไรนะหลักๆ เป็นคำนามฮะ